ฝรั่งเที่ยวงานกาชาดและของดีปราณบุรี เข้าไปเลยค่ะ ทำอะไรครับวันนี้ตอบคำถามหน่อย
มาซื้อมะพร้าวดมมะพร้าว
มะม่วงมะม่วงไม่มะพร้าว
ขา ดมมะม่วงมะพร้าว
คือต้นมะม่วงค่ะ ได้แล้วอ่า
น้ำดอกไม้เบอร์สี
เบอร์สี่เบอร์สี่
เบอร์สี
มาเที่ยวงานกาชาดที่ปราณบุรีค่ะ แล้วจะมาซื้อมะม่วง ต้นมะม่วงเบอร์สี่อะไรนะน้ำดอกไม้เบอร์สี่ คุณพี่เรานี่ต้นเล็กนี่ประมาณเท่าไหร่ จะได้กินแล้วเหรอคะหกเจ็ดเดือนอู้มาดูค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเอารถมาทีหลัง ใช่ มันต้องเอารถเราไม่หอบไปหรอก ดงมะม่วงค่ะ ดงมะม่วงที่งานกาชาดปราณบุรี วันนี้เรามาซื้อมะม่วงค่ะ โอ้โห เป็นดงเลย
ได้ค่ะ
สวยจังเนาะ
เป็นแฝดจ้ะ
สวยนะคะ ขายยังไงคะสี
เป็นแฝดร้อยห้าสิบบาท
เหรอคะ สวยจังอะ สงสัยเราก็บอกมันเป็นดอกไปแล้ว
อ่า
มันหมดไปแล้ว
แล้วก็รอลุงเป็นดอกอะไร
อือฮะ
อ่าไม้เล็กนี่สามต้นร้อยค่ะ อันนี้ห้าสิบบาท
เหรอคะ
ไม้เล็กนี่สามต้นร้อยจ้ะแล้วก็มีส้มจี๊ดหกสิบ
เอาได้สั่ง อ๋อ ไปดูแลรักษาทำยังไง
อันนี้อันนี้มันออกปีละครั้งค่ะ แต่ถ้าฝั่งนี้จะออกทั้งปี
ปีละครั้ง
สีส้มนี่ก็ออกตลอดจ้ะ
อ๋อ สีส้มออกตลอดอันนี้ออกปีละครั้งไอ้ไอ้นี่อะไรคะเนี่ย
อ่ะ ใช่ อันนี้จะเป็นช้างบางกอกค่ะเหลือต้นเดียวร้อยห้าสิบบาท หอม
น่ารักจัง
ดอกหอมจ้ะ
นี่ก็ปีละครั้ง
ออกทั้งปีค่ะ
เหรอ เลี้ยงง่ายกว่าหวายอะ เราก็เชื่อแต่แม่ค้าเนาะที่ไหนเราไม่ถึงบ้านเดี๋ยวนี้บ้านมีกล้วยไม้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบแต่ยังไม่มีเอาดอก
สามร้อยห้าสิบ
บอกแล้วอย่าพามาดู ที่บ้านเต็ม มะละกอ อย่า
อย่างนี้ไหม
อยากจะซื้อปุ๋ยสักอันเนี้ย ซื้อปุ๋ยถุงหนึ่ง สวยมากเลย ดอกบัวดอกละสิบบาท โอ้ นี่เขาสวยจังเนาะ
ใครมีผ้าส่งซักไหม มีผ้าส่งซักเปล่า
ห้องเปล่า มะม่วงเบา
มะม่วงเบา
ชิมได้เลย เออ อืม น้ำพริกเหรอคะ นี่น้ำพริกหรืออะไรคะ
น้ำพริกเห็ดค่ะ นี่เป็นเห็ดทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้เหรอคะ ไอ้นี่ก็เป็นน้ำพริกเห็ดหมดเหรอคะเนี่ย เดี๋ยวจะซื้อโอท็อปปราณบุรี ทำยูทูบให้ด้วย
ขอบคุณนะคะ เป็นเห็ด
ขายดับขายดีเลยเนี่ย
แจ้งเขาก็ได้แล้วก็
ค่ะค่ะ
ก็ได้ก็จะบอกว่า
ได้แล้วลูกได้แล้ว เดี๋ยวให้ดิ เดี๋ยวจะใส่ลง ยูทูบ ให้ ไปเที่ยว อ่างานกาชาดปราณบุรีมาดูซิว่าได้อะไรมาเยอะแยะเลยค่ะ โอ้ Next project.